หลังจากกิจกรรมการประกวดออกแบบเครื่องแต่งกายจากเส้นใย,ยสูภูมิปัญญาจากภูมิปัญญาสู่อาพรปี2556หรือ Contemporary Fashion Contest 2013ได้สิ้นสุดลงเราก็ได้3มสุดยอดนักออกแบบหน้าใหม่มาประดับวงการกันแล้วค่ะนั่นคือคุณสตรองเทวีีิวารักษ์เจ้าของรางวัลชนะเลิศคุณรักพงษ์ไรมัทุรพงษ์รองชนะเลิศอันดับหและคุณพานุพงษ์อินทมน์รองชนะเลิศอันดับส ซึ่งนักออกแบบหน้าใหม่ทั้ง3คนนี้ก็ได้รับโอกาสอันดีจากสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมในการไปศึกษาดูงานด้านแฟชั่นที่ประเทศฝรั่งเศสประเทศที่เป็นผู้นำทางด้านแฟชั่นของโลกเพื่อเป็นการเปิดมุมมองและวิสัยทัศน์ในด้านแฟชั่นให้แก่เจ้าของรางวัลทั้ง3ท่านครั้งนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณพานุพงศ์อินทบุรองชนะเลิศอันดับสองจากการประกวดครั้งนี้ กี่ยวกับประสบการณ์ในการไปฝรั่งเศสและทิศทางในวงการแฟชั่นจากนี้ไปของคุณพานุพงค์ค่ะรู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับกับทุกวันที่เราได้ได,ได้ได้ออกไปข้างนอกนะครับคือระบบแฟชั่นของฝรั่งเศสอะ่ะมันค่อนข้างที่จะไปไกลจากจากเมืองไทยแล้วก็อุตสาหการรมแฟชั่นก็ค่อนข้างที่จะแบบบูมแล้วก็กลายเป็นสินค้าหรือว่าธุรกิจหลักของที่นั่นมันเลยกลายเป็นว่าเราเห็นอะไรต่างๆที่มันต่างจากเมืองไทยเราได้เห็นการซื้อการจับจ่ายหรือ ะระบบธุรกิจแฟชั่นที่นั้นที่ค่อนข้างลงตัวมากกว่าเมืองไทยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบอยากจะนําตรงนั้นกลับมาใช้กับเมืองไทยด้วยแล้วก็งานตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นตัวโอมเนี่ยโอมรู้สึกว่าโอมเริ่มที่จะสนใจในเรื่องของผ้าไทยอยากจะใช้ผ้าไทยมาเข้าร่วมกับการออกแบบของตัวเองเงี้ยครับมันก็เหมือนกับดีไซเนอร์เมืองนอกที่พยายามพัฒนาในเรื่องของแมทเทียลใหม่ๆการนําซิลิโคนมาเคลือบบนผิวผ้าหรือการสร้างเท็กเจอร์ขึ้นจากผ้ามันคือสิ่งที่น่าสนใจแต่สําหรับโอมก็คือโอมเป็นคนไทยโอมได้สัมผัสกับผ้าไทย แล้วมันสามารถที่จะเอาผ้าไทยนั้นนะมาบวกกับความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนั้นให้กลายเป็นคอลเลคชันแฟชั่นขึ้นมาเนี่ยโมว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่น่าสนใจและเป็นสิ่งที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองหลังจากไปดูงานที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วครับ ไม่ได้ไปศึกษาดูงานเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจไกลถึงประเทศฝรั่งเศสแล้วนักออกแบบทั้ง3คนก็ต้องมาออกแบบเครื่องแต่งกายคนละ16ชุดเพื่อใช้ในงานเดินแฟชั่นโชว์ที่สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับนิตยสาร Vogue Thailand จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน Vogue Fashion Night Out ในแฟชั่นโชว์รอบพิเศษ The Contemporary by O.C.A.C. and special guest Elohim by Sabrina Go ซึ่งจะนำชุดที่ออกแบบโดยผู้ชนะการประกวดทั้ง3คนรวมถึงชุดที่ออกแบบโดยสบรินะโกดีไซเนอร์ชาวสิงคโปร์ซึ่งเป็นตัวแทนพันธมิตรจากอาเซียนมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ณบริเวณ Hall of Mirror ชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอนในวันที่27กันยายน2556นี้ค่ะจะบอกว่าโดยส่วนตัวนี้นแบบชอบสมุดภาพภาพถ่ายของยุคเก่าๆพวกไอวิ่งเพนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นรูปรูปหนึ่งอะ่ะที่เขาถ่ายที่โมโลโคเราชอบรูปนั้นมากแล้วเราเรา เก็บรูปนั้นไว้ในในสมุดพ็อกเก็ตบุ๊กของเราแล้วเราเปิดดูทุกครั้งที่เราจดอะไรครับมันก็เลยกลายเป็นตรงนั้นเนี่ยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่ทําให้เรารีสิร์ชต่อไปเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของโมร็อกโกแล้วก็เหมือนการจับมัดผ้าของโมร็อกโกครับมาใช้กับผ้าไทยสําหรับคํานิยาวนะครับโอมจะต้องบอกว่าเป็นการที่โอมพยายามที่จะนําผ้าไทยเนี่ยสามารถที่จะสวมใส่ใได้ง่ายขึ้นสำหรับยุคสมัยปัจจุบันอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าเป็นคอลเลคชั่นที่พร้อมใส เพราะว่าด้วยด้วยผ้าใหม่ของเราเนี่ยมันมันสวยงามอยู่แล้วอนะไรเงี้ยเราก็เลยนํามาทำให้มันดูน่าใส่ขึ้นมันจึงเป็นคํานิยามที่พร้อมใสอะครับน่าจะเป็นคําที่สามารถที่จะแบบอธิบายถึงคอลเลคชันได้ลึกๆแล้วความรู้สึกของตัวเองก็คือแบบตื่นเต้นมากคือเรามีความคาดหวังว่าแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของเราเนี่ยมันจะต้องออกมาดีอะครับ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันเหมือน,นเป็นแรงกดดันเล็กๆในตัวเราว่าเฮ้ยเราจะต้องทําให้มันดีที่สุดมันเป็นโอกาสที่ดีกับเรารอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากที่จะพยายามทำให้มันเหมือนแบบอย่างที่เราคิดไว้ครับชุดทั้ง16ชุดที่ออกแบบในครั้งนี้ก็ยังคงใช้ผ้าไทยในการออกแบบเช่นเดิมค่ะ คุณพานุพงศ์มีความชื่นชอบในผ้าไหมเป็นอย่างมากเนื่องจากคุณพานุพงศ์มาจากจังหวัดมหาสารครามที่บ้านทําผ้าไหมมัดหมี่ดังนั้นการออกแบบเครื่องแต่งกายของคุณพานุพงศ์ในครั้งนี้จึงเน้นการใช้ผ้าไหมเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นไหมลูกแก้วไหมพื้นหรือไหมมัดหมี่สร้างชุดที่มีความสวยงามทั้ง16ชุดแต่กว่าจะได้เสื้อผ้าที่มีความสวยงามขนาดนี้ก็มีขั้นตอนและความยากลำบากในการทำงานไม่น้อยเลยค่ะ สำหรับโครงชุดที่ใช้นะครับก็คืออิงมาจากาการแต่งกายของชาวโมร็อกโกแล้วก็เทคนิคหลักๆก,ก,ก,ก็คือการมารัดการม้วนการเด็ปิ้งผ้าบนตัวหุ่นนะครับมันก็เลยเป็นการเชื่อมโยงผ้าไหมไทยกับการมารัดการม้วนการเด็ปิ้งครับความรู้สึกที่มีต่อผ้าไทยนะครับต้องขอบอกว่าเป็นผ้ามหารกรุณาธิคุณของอสมเด็จพระนางเจ้านะครับที่ทรง สนับสนุนในเรื่องผ้าไทยมาโดยตลอดเวลา50ปีอมในฐานะที่ดีไซนเนอร์คนหนึ่งเนี่ยอมรู้สึกซาบซึ้งมากแล้วก็อยากที่จะใช้ผ้าไหมไทยนี่แหละซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยเนี่ยมาใช้ในการทํางานให้ได้มากที่สุดเพราะอมรู้สึกว่าการที่เราจะทอได้ได,ได้ได้เซนหนึ่งหรือว่า10เซนเนี่ยมันค่อนข้างยาวนานมันเหมือนกับผ้าไหมอะ่ะมันเป็นจิตวิญ,ญญาณของคนไทย,น,ยนะครับ การที่เราใช้ผ้าไทยในการออกแบบคอลเลกชันหรือออกแบบเสื้อผ้านะครับผมคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของดีไซเนอร์ไทยนะครับที่เหมือนกับเวลาเราแสดงงานหรือว่าแฟชั่นโชว์ในเมืองนอกเนี่ยเราจะเป็นจุดเด่นหรือว่ามีความแตกต่างจากดีไซเนอร์เมืองนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอมว่าจุดนี้เนี่ยคือสิ่งที่สําคัญที่เราควรที่จะแบบรักษาไว้แล้วอมก็อยากจะให้คนคนไทยนะครับได้ได้รู้ถึงคุณค่าของตรงนี้อยากจะให้คนไทยหันมารักผ้าไทยนะครับเพราะว่าผ้าไทยมันเป็นผ้าของ คนไทยถ้าคนไทยไม่รักเราใครจะรักครับสำหรับควาี้ก็คือของอมต่อแฟชั่นเมืองไทยนะครับเมืองไทยยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีจุดเด่นในเรื่องของเสื้อผ้าที่มันเป็นตลาดแมสอยู่นะครับในฐานะที่อมเป็นดีไซเนอร์รุ่นใหม่อมอยากที่จะแบบร่วมสร้างร่วมแบบ ปกป,ป้องแฟชั่นที่มันอยู่ในระดับ High End ของเมืองไทยไว้นะครับเพราะว่าการที่เราทําเสื้อผ้าตลาดล่างหรืออะไรเนี่ยมันมันกลายเป็นว่าจุดเด่นตรงนั้นนะ่ะมันมากกว่าเสื้อผ้าที่มันใช้ความคิดสร้างสรรค์ของของดีไซเนอร์นะครับผมคิดว่าตรงนี้ออยากจะรักษาตรงนี้ไว้เพื่อที่จะแบบสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแฟชั่นไทยในอนาคตต่อไปครับโครงการ contemporary fashion contest นะครับ ีนี้เป็นปีที่3แล้วและผมก็เป็นหนึ่งในผู้ชนะการประกวดในโครงการนี้ด้วยเช่นกันผมรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ทำให้ดีไซเนอร์ไทยหันไปรักษาหรือว่าหันไปเอาภูมิปัญญาไทยไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยหรือว่าภูมิปัญญาชนิดต่างๆของคนไทยนะครับมาใช้ในการออกแบบแฟชั่นซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่เราจะนําสิ่งที่เป็นเหมือนกับภูมิปัญญาของคนไทยความคิดคนไทยมาใช้มาเดเวลลอป ให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันในในรูปแบบของการนําเสนอก็คือการออกแบบแฟชั่นนะครับแล้วก็สําหรับคนที่สนใจโครงการนี้ก็อยากจะให้หันไปหาภูมิปัญญาหรือว่าผ้าไทยลองสัมผัสลองศึกษาดูเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราได้สัมผัสแล้วเนี่ยเราอาจจะนึกถึง แรงบันดาลใจบางอย่างที่จะสามารถทําให้เราต่อยอดเป็นคอลเลคชันได้และในปีนี้จะเป็นปีที่4ของการประกวดนะครับก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยเอาภูมิปัญญาไทยที่เหมือนแบบเราไม่คิดว่าเรามันจะสามารถที่จะนํามาทําเป็นชุดได้เนี่ยเอามาร่วมกับการออกแบบแฟชั่นดูว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนมันจะทําให้คอลเลคชันนั้นดูน่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ และนี่คือคุณพานุพงศ์อินทมนเจ้าของรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จากโครงการประกวดการออกแบบเครื่องแต่งกายจากเส้นใย,ยสู่ภูมิปัญญาจากภูมิปัญญาสู่อาพรปี2556หรือ c o n t e m p o r a r y Fashion Contest 2013เมื่อคอยดูกันว่าเส้นทางในวงการแฟชั่นของเขาจะก้าวไปได้ไกลขนาดไหนต้องคอยติดตามค่ะสำนักงานศิละปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม